เอาภาพถ่ายส่วนตัวนะครับหรือภาพที่เราชื่นชอบเนี่ยสามารถเซตค่าเป็น screen saver ได้ไหมโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการทำงานของฟังก์ชันนี้กันนะครับ สวัสดีครับ ผม oat จากช่อง oat amma นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสาธิตการใช้งานฟังก์ชัน Always Ready นะครับหรือถ้าเกิดเราเซตค่าเมนูเครื่องเป็นภาษาไทยไว้เนี่ยจะใช้ชื่อฟังก์ชันว่าพร้อมเสมอนะครับซึ่งฟังก์ชันนี้จะมีในตัว ที วี LG Series ปี สองพันยี่สิบสอง หรือ webOS ยี่สิบสอง นะครับตัวล่าสุดในวันที่ผมถ่ายทำนะครับส่วนสำหรับการทำงานของฟังก์ชันนี้นะครับมันจะทำงานก็ต่อเมื่อหลังจากที่เราไปเปิดโหมดพร้อมเสมอหรือ Always Ready ไว้นะครับพอเรากดปุ่ม power ปิดเครื่องจากตัวรีโมททีวีไปแล้วเนี่ยตัวทีวีมันจะเข้าสู่หน้าตัว Screen Saver นะครับซึ่งหน้าจอที่เราสามารถเลือกได้ก็จะมีทั้งเป็นเรื่องราวของตัวนาฬิกาบอกเวลานะครับซึ่งจะมีให้เลือกหลายรูปแบบ หรือการดึงภาพจากแกลเลอรี่ศิลปะนะครับขึ้นมาแสดง ส่วนสำหรับท่านผู้ชมบางท่านที่มีสอบถามกันมาก่อนหน้านี้มากมายว่าไอตัวทีวีของ LG เนี่ยมันสามารถเอาภาพถ่ายส่วนตัวนะครับหรือภาพที่เราชื่นชอบเนี่ยสามารถเซตค่าเป็น screen saver ได้ไหมโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการทำงานของฟังก์ชันนี้กันนะครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ แนะนำทุกคนกด Setting ที่ตัวรีโมทได้เลยนะ และจากนั้นเลือกไปที่ All Setting หรือการตั้งค่าทั้งหมดนะครับ ส่วนเมนูหลักแนะนำเลือกเป็นทั่วไปหรือ General นะครับ ส่วนเมนูย่อยแนะนำเลือกไปที่พร้อมเสมอหรือ Always Ready นะครับ จากนั้นแนะนำทุกคนเปิดใช้งานฟังก์ชันเลยนะครับ ส่วนสำหรับใช้พร้อมเสมอโดยไม่มี wallpaper เดี๋ยวผมจะอธิบายท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นกดปุ่ม power ที่รีโมทเลยครับ เดี๋ยวตัวเครื่องมันจะวิ่งมาที่หน้านี้นะ แนะนำเลือกไปที่ช่วงเวลา แล้วก็รอบนี้ผมจะดึงภาพจากตัวแกลเลอรี่ในมือถือนะ แนะนำเปิดแอปตัว LG ThinQ บนโทรศัพท์มือถือมาเลยนะครับ ส่วนในหน้าแรกนะครับ แนะนำทุกคนเลือกไปที่เพิ่มอุปกรณ์เลยครับ เลือกอุปกรณ์นะครับ แล้วก็กดต่อไปครับ จากนั้นจิ้มไปที่ตัวทีวีที่อยู่ในวงสัญญาณเดียวกันเลยครับ แล้วก็จัดการจับคู่รหัส แปด หลักที่โชว์อยู่บนหน้าจอทีวีไปบนแอป LG ThinQ ให้เรียบร้อยเลยครับ กดถัดไปได้เลยครับ แนะนำกดเข้าสู่ระบบไปเลยครับ จากนั้นแนะนำกดย้ายไปที่หน้าจอหลักได้เลยครับ ต่อมาแนะนำจิ้มไปที่ตัวทีวีที่เราเชื่อมต่อมาสักครู่ แล้วก็เลื่อนไปที่ด้านล่างครับ มันจะมีหัวข้อพร้อมเสมอหรือ Always Ready อยู่นะครับ จิ้มเลือกไปเลย หน้านี้แนะนำทุกคนเลื่อนลงมาแล้วก็เลือกไปที่ช่วงเวลานะครับ สร้างภาพถ่ายบนมือถือนะครับ โดยหน้านี้นะครับเขาจะให้เราเลือกภาพถ่ายหรือภาพที่อยู่ในแกลเลอรี่ที่เราต้องการจะใช้เป็น screen saver ได้เป็นจำนวน สิบหก ภาพนะครับ แนะนำทุกคนก็กดเลือกภาพที่ต้องการจากตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากได้ภาพที่ต้องการครบ สิบหก รูปนะครับ แนะนำกดใช้ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ หลังจากตัวแอปประมวลผลเรียบร้อยนะครับ แนะนำทุกคนไปที่ตัวทีวีครับ เราไปเลือกรูปภาพที่ส่งจากมือถือได้เลยครับ อ่า เห็นไหมครับ ตอนนี้ภาพถ่ายที่อยู่ในแกลเลอรี่ที่ผมจิ้มเลือกมาเนี่ยจำนวน สิบหก ภาพเนี่ยมาเป็นตัวสกรีนเซิร์ฟเวอร์บนหน้าจอทีวีแล้วเรียบร้อยนะครับ สำหรับวิธีการก็จะคล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับ พอเราปิดทีวีจากรีโมทแล้วนะครับ มันจะเข้าสู่หน้าตัวพร้อมเสมอหรือ Always Ready นะครับ ให้ทุกคนเลือกไปที่ช่วงเวลา แล้วก็กดเลือกภาพถ่ายที่มุมขวาของจอเลยครับ จากนั้นนะครับ ตัว หน้าจอมันจะให้เราไปเลือกภาพถ่ายที่อยู่ใน external hard disk จำนวน สิบหก รูปขึ้นไปเหมือนกันนะครับ จากนั้นก็ให้ทุกคนกดใช้ได้เลย อ่าพอเรากดใช้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะดึงรูปภาพที่ผมจิ้มเลือกไว้เมื่อสักครู่เนี่ยมาเป็น screen saver ให้แล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเราสามารถตั้งเวลาได้นะว่าต้องการให้แสดงตัว screen saver กี่นาทีแล้วให้ตัวทีวีดับไปนะครับ โดยตั้งได้มากที่สุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ สำหรับฟังก์ชัน Always Ready หรือพร้อมเสมอเนี่ยสามารถใช้งานได้กับตัวทีวี LG ในระบบ webOS ยี่สิบสอง นะครับที่ใช้ชิปประมวลผล Alpha ไนน์ Generation ที่ ห้า นะครับซึ่งก็จะอยู่ในกลุ่มรุ่นตัวท็อปๆของ LG นะ ถ้าเกิดเป็นตัว OLED นะครับก็จะมีอยู่ตัวท็อป สาม ตัวก็คือจะมีตัว ซี ทู จี ทู แล้วก็ แซด ทู นะครับส่วนสำหรับที่เป็นตัว QNED นะครับก็จะมีอยู่ สอง รุ่นก็คือตัวที่เป็น QNED ความละเอียดสูงสุด แปด เค นะครับก็จะมี QNED เก้าสิบหก กับ QNED เก้าสิบเก้า นะครับ หลาย ๆ คนจะมาเจอหน้านี้ และมีคำถามและข้อสงสัยก่อนว่า โอเค เข้าใจว่าถ้าเกิดเราไปเปิดฟังก์ชันตัวพร้อมเสมอหรือ Always Ready แล้วเนี่ย มันจะเริ่มทำงานอย่างที่ผมอธิบายไป คือว่าพอเราปิดทีวีปุ๊บ มันจะเข้าหน้าตัว Screen Saver นะครับ แต่ มันมีฟังก์ชันว่าใช้โดยไม่มี wallpaper เนี่ย อันนี้คืออะไรนะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวบอกนิดนึงนะ ข้อแตกต่างตรงนี้คือเหมือนว่าถ้าเกิดเราไปสวิตช์เปิดใช้โดยไม่มี wallpaper เนี่ยนะครับ การทำงานของมันก็คือเหมือนว่าผมสวิตช์ on ไว้ ผมกดปิดจากรีโมทเนี่ยหน้าจอเนี่ยมันจะไม่เข้าหน้า screen saver ก็จริงนะครับ แต่มันยังพร้อมรับคำสั่งหรือคำค้นหาด้วยเสียงหรือตัว Hand Free Voice อยู่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันที่มันแตกต่างนะครับ แต่ถ้าเกิดเราปิดฟังก์ชันนี้ไปเลย มันก็คือเป็นการปิดทีวีนะครับ เปิดทีวีโดยที่ว่าไม่รับตัว Hand Free Voice หรือไม่รับอะไรเลยก็คือเหมือนเป็นการปิดเปิดตามปกตินะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับวิธีการใช้งานตัว Always Ready ของตัว ที วี LG ในซีรีส์ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ฝากติดตามช่อง oat amma ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ